ชุดน้องหมาน้องแมวสวยๆนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ขวัญอยู่ที่งาน Pet Fair ที่ห้าง Central Festival ค่ะ น่ารักไหมคะเพื่อนๆ น้องปอมนั่นเองนะคะ ปอมสีน้ำตาล และน้องเล็กตัวนี้นะคะก็คือน้องไซบีเรียนนั่นเองค่ะ ร้านต่างๆนะคะก็นำสุนัขของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมว หนูนะคะ นกทุกอย่างเลยค่ะนำมาให้เพื่อนๆชมนะคะในงานนี้ น้องๆน่ารักทั้งนั้นนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ เขาห้ามเอามือไปแตะน้องสุนัขนะคะ เพราะว่าอาจจะติดเชื้อโรคได้ และในงานนะคะ นี่คือคาเฟ่น้องหมาค่ะ เพื่อนๆสามารถไปนั่งนะคะในคาเฟ่น้องหมาน้องแมวได้นะคะ โดยจ่ายค่าเข้าค่ะไม่มาก นี่น้องปอมตัวเล็กนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ตาสีดำนะคะ น่ารักจริงๆเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นน้องแมว American Shorthair นะคะ น่ารักไหมคะ ลายสวยมากๆเลยค่ะ น้องลายคล้ายเสือเลยนะคะ แล้วดูสิคะ น้องน่าจะหนาวนะคะ เพราะว่ามากองกันอยู่ตรงมุมนี้ ส่วนนี้น้องดัชชุน น้องดัชชุนอยู่ในคาเฟ่น้องหมานะคะ เพื่อนๆสามารถลงไปนั่งกับน้องๆเล่นกับน้องๆได้ เพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้างคะ เด็กๆน่ารักกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
แล้วแต่เราชอบ
ส่วนนี้นะคะก็จะเป็น
แล้วก็มีไว้เฟซหน้า
น้องนกหงส์หยกนะคะ ส่วนตัวสีสันน่ารักนี้ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะคะ แล้วก็ที่กองกันอยู่นี้นะคะ มุดกันอยู่นี้นะคะ ก็คือ Sugar Glider ค่ะ น่ารักมากๆเลย เจ้าหนูน้อยก็มานะคะ ดูนะคะวิ่งกันพล่านเลยค่ะ เอาเบียดกัน นกแก้วนะคะ เต่าก็มานะคะเพื่อนๆ กระต่าย เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ คลิปนี้คงสนุกสนานนะคะ กับการชมน้องหมาน้องแมวกันค่ะ กับสัตว์เลี้ยงต่างๆนะคะ